มาเบิ่งครับ มื้ออื่นวันพระ เฮาจะเก็บเนื้อจั่งใดให้สดอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ เครื่องซีลอากาศครับ เครื่องดูดอากาศ หน้าตาจะเป็นจั่งซี้เนาะครับเนาะ นี่ ที่ผมซื้อมา ซื้อมาก็บ่แพงครับ เป็นวิธีการถนอมอาหาร กะนี่ครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับ ถ้าชมเด้อครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาการเก็บเนื้อที่สดๆ ให้มันสดไว้ตลอดเสมอครับ เพราะว่าวันพระจั่งซี้เขาบ่ฆ่างัวครับ บ่ฆ่างัว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดวันพระเฮาสิได้เนื้อสดเนาะครับเนาะ คือว่า อุ้ย เดี๋ยวปาดลงไปเนื้อติงตุ๊บๆๆๆ เต้นยุบๆๆๆ นี่คือสดครับ เฮาสิเก็บเนื้อจั่งใด เฮาสิเก็บเนื้อคือกัน คือว่าเฮาต้องทำการซีลเนื้อ ประมาณนี้ เก็บไว้ในกล่องเนาะครับเนาะ เก็บเป็นก้อนแบบนี้ เปิดขึ้นปึ๊บ เก็บมีด เก็บมีดก่อน เก็บมีดดีๆ ปึ๊บ มันดูดอากาศออก ปึ๊บ กดลงไป ล็อกปึ๊บ ล็อกปึ๊บ กดปุ่มนะครับ เขาก็สิดูดอากาศ ไล่อากาศออกจากถุงให้เบิดนะครับ ปึ๊บ แล้วบีบเข้าไปนำ ครับ หลังจากซีลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ มันจะดูดอากาศออกแบบนี้ เราก็นำเนื้อลงในกล่องครับ ปิดฝา เก็บในอุณหภูมิที่สม่ำเสมอนะครับ ประมาณ 8 องศา 9 องศาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เลือดที่ใส่ เลือดสดต้องเป็นสีแดง ถ้าเลือดคล้ำๆดำๆนี่บ่ใส่นะครับ ไม่ใช้นะครับ ใช้เลือดสดๆนะครับ โอเคครับ